มันออกเป็นปีที่อย่างแล้วครับ
ปีเนี้ยนะลูกนะ
อ๋อปีนี้ครับ
ฮะ
ปีแรกเลยกะ
ปีแรกเลยนะเนี่ยที่มันมีลูกเนี่ย
โอ้แล้วปลูกมากี่ปีครับ
ก็ย้ายมาอยู่นี่ได้เป็น แต่ที่40กว่าปีละหาทางในเพลูก
แล้วก็ที่เอาลงแล้วครับที่ลงปลูกเหรอ
ก็มาอยู่นี่ได้สัก2-3 ปีเนี่ยกะฮะที่เอามาลงปลูกเนี่ยพอนะกะพอต้นมันฮะกะ
อ๋อ
เนี่ยเข้ามาเดินทางในเพลูกฮะ มันมีทางบนก็มันมีอยู่9 ลูกนั่นนะลูก
โอ้เก้าลูก
ฮะ
โอ้อายุมันแต่ได้หมดเนาะ
ก็หลายสิบปีเหมือนกันนะ
ครับ
ยายมาอยู่นี่ก็เป็นจะเป็น40 ปีละบ้านหลังเนี้ย
แล้วเราเอาเม็ดหรือเอาต้นกล้ามาครับ
เอาต้นมาลูกสาวซื้อมาจากกรุงเทพปุ่น
อ๋อซื้อมาจากกรุงเทพ
ลูกสาวซื้อมา
อ๋อ บ้านอยู่ครับ
บ้านหัวฝาย
หัวฝ่ายเนาะ
หมู่ 1ท่ากว้างนะนี่นะเขตเชียงใหม่นะลูกที่บ้านยายนี่นะ
อ๋อเฮียเชียงอ๋อเชียงใหม่ก็ครับ
นี่เขตเชียงใหม่นะไปข้ามน้ำเหมืองไปที่วัดปุ้นเป็นละปูนนะลูก
อ๋อ
อันนั้นเป็นเขตละปูน
แล้วก็สถาหัวฝ่ายเหมือนกันครับ
อันนี้ก็ทางหัวฝายเหมือนกันนะลูก
อืม
เพราะบ้านยายนี่ตั้งแต่บ้านยายเนี่ยไปอ่ะเขตเชียงใหม่ละ
อ๋อครับ
นะ
อ๋อ
ตั้งแต่เนี้ยขึ้นไปในเขตเชียงใหม่
กำลังติดปีแรกอะครับ
อ๋อ เพราะหากอะตังบนหน่วยใหญ่ๆข้างเพกับลูกมาถ่ายข้างเพอาหารที่เฮ้ยมันจะได้อาหารทันที
โอ้ โอ้
นี่แหละคือขึ้นเพอาหารที
โอ
แต่นั้นก็อาหาร
้ มันเป็นปีแรกอะครับเนาะ
อ่ะปีแรกอ่ะ
แล้วปีก่อนๆแล้วครับมันดอกอย่างนี้ก่อน
มันบ่มีเลยนะลูกนะ
อ๋อก็ครับ
ยายมาหันบ่มีได้กินเลยนะก็หามาปีเนี้ยยายโหดนะมันนั่นน่ะ
ครับ
เนี่ย
โอ้ได้
3 วันเนี่ยก็โหดที3 วันเนี่ยก็โหดทีเนี่ย
แสดงว่า ต่อไปมันก็จะได้ผลไปเรื่อยๆเนาะผมว่านะ
เนี่ย ยายก็ว่าอันนั้นก็เนี่ยลูกบอกแม่ห้ามขายนะ ไม่หอนว่าตั้งไงมันจะเป็นยังไง
<laughs> เออเอา
บ่เคยได้กินมันบ่เคยได้ออกมาซะ อยู่กรุงเทพก็มีเนาะอยู่ลำพูนนี่ก็มี
ให้เจ้ากินก่อนเนาะ
นะ
อ๋อแสดงว่าบ้านเราก็ปลูกได้ผลเนาะ
น่ะก็เนี่ยเขาว่าเย็นวันนะทุเรียนมันนะขายก็นะบอกปูดหกแก่นไป100ก็ขายไปได้เนอะ
อ่าน่ะปีแรกอยู่เนาะ
ลูกหลานนัก
เก้าลูกอะครับ
มีอยู่9 ลูก
อ๋อนับไว้เรียบร้อย
ก็ข้างนี้มันมี3นี่ก็3 6ก็ฝั่งทางนี้ 3 9 ลูก
<laughs> ครับ
เขาว่าโอ
แต่ลูกมันยังบอกไข่ใหญ่แต่เนาะ
้ยังลูกยังนะเพราะแฮมเป็น จะครึ่งเดือนปุ่นนะก้าอันลูกใหญ่ๆบนนั่นนะ
อืมครับ
บนนั่นนะเขาว่าแม่จะเพิ่งไปเก็บเนอะเห็นจะครึ่งเดือนจะได้กินไม่ได้จะได้ไม่ได้บอกว่ามันต้องรอให้มันเดืองก่อนน่ะ
ครับ
ยายว่ายายจะปล่อยให้มันสาบก่อนนะแล้วก็อย่าเอาลง
อ๋อเป็น
ถ้าได้กินแล้วนะกลุ่มแมงจะเจาะนะกะ
ฮึซุกขำต้นเลยเนาะ
นะทุกคำต้นเลยนะ
<laughs> ครับ
แล้วเขากลัวแมงนะกะ
อืมมันจะมีวะครับ
คนน่ะยายก็กลัวนะบอกว่าจะมีก่อเนี่ยยายก็เคยสักกำเตื้อกับมาเนี่ยหน่วยปีเนี่ย
โอ้มันสูงสัก สูง10 กว่าเมตรเหมือนกันเนาะประมาณ 15 เมตร
นะ นะ
หัวอีนเอาปลูกหลายๆต้นเนาะ อ๋อ
แต่ก่อนนี่ยายอยู่บางพลัดไปอยู่กรุงเทพอ่ะ
มันใกล้น้ำนี่ครับอะไรมันเนาะ
มันใกล้น้ำ
เนี่ยครับ
แม่น้ำนี่ก็ไหลเนี่ยตลอดอ่ะไม่เคยแห้ง
เขต เขตเชียงใหม่เนาะรอยต่อเลยเนาะ
เป็นเขตเชียงใหม่เนี่ยนะตึกเนี่ยตึกบ้านยายเนี่ยตึกเนี่ยน่ะขึ้นมาเนี่ย
อ๋อตึกวัดนี่มาครับ อ๋อ
ตังเลยไปทางผ่านห้องเมืองไปทางฝั่งปูนก็คือเขตละปูนละ
แต่วัดนี่ก็เป็นของละปูนนะครับหัวฝ่ายเนาะ
ละปูนเจ้า ของยายนี่เป็นเขตท่ากว้างหมู่หนึ่งท่ากว้างแล้วเนี่ย
อ๋อน่าไป ครับ อ๋อชื่อยายนวล
บ้านเลขที่1/2 หมู่หนึ่งท่ากว้างเนี่ยบ้านยายเนี่ย
บ้านที่หนึ่ง โอ้ คนจะมาพอนักเด้อถ้า <laughs> เอาลงอินเทอร์เน็ตอย่างเนาะ
เนี่ย ยายปลูกว่ามันน้อยแน่บอกมะม่วงทุเรียนนะเขาว่าลำไยอย่างอู้ลำไยบอกปลูกเขากลางต้งก็ยังบอกมีใครไปพอเลย
อ๋อมีส่วนกลางตรงเลยครับ
หน้ากลางต้ง ไอ้นาข้าวหมานะโอ้ไปได้กินกระเปิ้ลนะ
อันนี้มันเป็นเขตสารภีแล้วครับเนาะ
แต่อันนี้มันเขตสารภีนะแต่อันนี้มันเขตเชียงใหม่ละ
ครับเป็นห
บ้านก็เป็นเขตละปูน
ลังแรกของสารภีเลย
บ้านหลังแรก
<laughs> ร้อยต่อ
หมู่หนึ่ง
ลำพูน
1/2บ้านยาย1ทับบ้านเลขที่1ของน้าบ้านน้าละ
ครับ
บ้านอาจารย์สมบัติองค์แก้วนั่นนะ
อ๋อ อืมต้นมันอายุโอ้หลายปีเหมือนกันเนาะควรมันจะติดนะครับ
ยายมาอยู่นี่ก็ เป็น40 ปีละ
โอ้
พอต้นมันหักอะ
แต่ลูกสาวมาปลูกเนาะ
ลูกสาวซื้อเอาลูกกรุงเทพมาแต่ก่อนนี่เขาอยู่บางพลัดไง
อืมครับ
เอาทุเรียนขึ้นมาตัวกันนั่งรถไฟมากันนะสมัยก่อนนะเนอะ
เอามาแต่กันเลยเนาะหิ้ว
มาใส่
มาแต่กันเลยครับ
เอามาโอ้มายายก็เอามาปลูกไว้ว่าจะได้กินไม่ได้กินยายโอ้ขอเนี่ยขอให้มันได้หันนะมันใหญ่มันได้กินเนอะวันนี้อันนี้เพิ่งมาหน่วยเนี่ย
เออเข้าท่านะครับ ปีแรกเลยต่อไปมันต้องออกแหมแน่นอน
ก็เขาอยู่ตรงกาดก็เขาว่ายายน้อยทุเรียนนั้นมีลูกแล้วมีถึง9 ลูกก่อนโอ้ขอซื้อคนเดียวบอก
นะครับ เก้าลูก
ลูกกี่ร้อยก็ตึงบ่ขายขายไปได้
โอ้ เลขดีตัวเนาะเลขเก้าเนาะ
โอ้ ลูกหลานยายหลายคนมาได้ในบ้านนั่นเดี๋ยวเขาว่าขายยัง
<laughs> รอมันติดหนักๆเขาเนาะ
น่ะปีหน้าก่อนถ้ามันตีก็ก้อยกินกันก้อยขานั่นถ้ามันตีนักๆก่อนเดี๋ยวขอให้ลูกให้หลานได้กินกันเถอะ
ปี ปีหน้ามันถ้าจะติดหนักละ อืม นะครับ ได้ใส่ปุ๋ยอย่างก็ครับ
โอ้ยายไปได้ใส่ปุ๋ยเนี่ยโหดก็น้ำอย่างเดียวอะลูกเอ้ย
หด
ยายใส่ก็น้ำมันอย่างเดียวน่ะ
หดน้ำอย่างเดียว
เนี่ยพอต้นมันหักอะ
นี่ครับทุเรียน สารภี ท่ากว้างสารภี โอ้ ต้นมันเป็นสิบประมาณ15 เมตรครับเนาะ แต่
จะได้เขาบอกว่า
หน่วยใหญ่นะหน่วยนี้
น่ะ
นี่
หันก็แล้วลูกอายนะหันที่
ครับ โอ้เข้าท่าเข้าท่า
และไออยู่ไหนเนี่ยลูกมะ
ผมอยู่ละปูนนะครับ ขี่รถเล่นอีกอะแล้วครับเออ หันมาโอ้ต้นทุเรียน
น่าเขาอยู่ไรพวกเขาอยู่กาดพวกนางฟังพูดน่ะเป็นกาดแล้ว
ครับ
เอาจะนอนทุเรียนนะขายก็พูดเขาลูกเป็นหลายร้อยก็ถึงมาขาย
เออ
เอาไว้ให้ลูกให้หลานกินบอกยายมาขาย
เนี่ย เป็นหมอนทองครับเนาะ
หมอนทองเนี่ย
นี่
ยายก็ปลูกกับมะม่วงทุเรียนเนี่ยแต่มะม่วงเนี่ยยายปลูกไว้อ่ะ
ครับ โอ้ เสียดายมีต้นเดียวเนาะ
ลำไยยายจะมาปลูกเนี่ย ยังแต่เป็นเดือนบ่ว่ามันจะเนี่ยนะประมาณเดือนบ่
ประมาณนั้นเนาะมันจะซุ กที่หลังตังใต้เนาะ
น่ะ
แต่กิ่งมันบ่แผ่วด้านข้างนักเนาะ
น่ะคนนี้อ่ะมันออกแรงใจ
อายุมันจะเยอะ
มันยายโหต้นน้ำได้นะ
นะฮะ
ช่วงก่อนนี่โหน้ำนี่ได้2 วันละแล้ววันพุธต้องได้โหละ
มีเก้าลูกเลขงามพอดี
ถ้าฝนมันตกนะ <laughs> เก้าลูก
<laughs> เลขมงคลเลยเนาะ
นะมีอยู่เก้าลูกนะว่าเขาว่ายายนวลมีกี่ลูกในทุเรียนอ่ะมีอยู่เก้าลูก
<laughs> โอ้ปีหน้าถ้าจะเริ่ม
นะปีหน้าถ้าจะมีนักกันเนาะปีนี้มัน
เยอะละ ครับ
ปีแรกก็
นี่ปีแรก
ลองพอก่อนมันจะเป็นอย่างไร
ถ้าปีที่สองน่าจะแบบ
นะ
หนักกว่านี้เห็นหลายเต้าละ
ยายก็ว่าปล่อยมันข้าให้มันสุกถ้ามันสุกหอมมาได้ไปก่อนนะยายจะเอาลง
<laughs> ครับ
แก่นบนบุญนะแก่นและเนี่ยแก่นเนี่ย
ใหญ่ๆนี่ครับ
แก่นใหญ่ๆหรือเปิ้ลนั่นน่ะปล่อยมันหอมก่อน ยายจะเอาลง
โอ
บอกเอาลงแห้ละลูกก็ เขาว่าขายก็ยายนวลโอ้โหบอกขายแหละเรื่องขายไม่ได้มาถามถึง
มีอยู่เก้าลูก
ลูกหลานบอกขายในบ้านนั่นพูดดู
เก็บไว้เนาะแล้วลูกสาวที่อยู่กรุงเทพแล้วครับ
ลูกสาวเนี่ยเขาบอกแม่ถ้ามันหอมแล้วนะโทรมาบอกเนอะจะขึ้น
ก็จะขึ้นอะไรกัน <laughs> โอ้ลงทุนเนาะ ลองมาจิ้มอ่ะเนาะ
เขาอยู่บางพัดจ้ะไล่คนนึงทำงานอยู่โนน
ครับ อืม
หันมาเป็น
อันนี้เขาก็ปลูกแบบบ้านๆแล้วเนาะ
อะไร น่ะก็ปลูกไว้อย่างนั้นยายโหดนะมันตลอดนะตั้งแต่มันน้อยมานะ
เออปลู กทิ้งไว้อะ ครับ
พอแล้วมันจะได้กินแต่เนี่ยมันจะมีหน่วยให้เรากินก็โอ้เป็นว่ามีแต่ว่า มัน40 กว่าปีแล้วนี่ ยายมาอยู่นี่ยายก็เอาขึ้นมาปลูกกับยายอยู่บ้านหลังเนี้ย
<laughs> โอ
แต่ก่อนนี่มันไม่ได้มีบ้านอย่างรู้แต่เนี้ย
้ ครับทุเรียน สารภีเชียงใหม่ครับ มีต้นเดียวของยายนวลเปิดปลูกว่าปลูกมาประมาณ40 ปีนะครับแต่ว่าต้น ได้ประมาณนี้ครับ10 กว่าเมตร นะครับ เป็นปีแรกที่ได้ผล ติดลูกอยู่เก้าลูกครับเก้าหน่วย ทุเรียนสารภีครับ